โอเคครับ มาคำถามที่2มาเรื่องที่2ดีกว่าไม่ต้องคำถามอะเรื่องที่2ดีกว่า เรื่อง ค่าน้ำเค็มที่ใช้เลี้ยงกับปูนะครับกุ๊กจะเอาไอ้เรื่องนี้ มาไว้เรื่องต้นๆเพราะว่ามันจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเยอะนะฮะ คือค่าที่กุ๊กใช้เลี้ยงปูเนี่ยณตอนนี้เนี่ย ความเค็มในบ่อมันอยู่ที่ประมาณ30 28 30 ประมาณนั้นนะครับ PPT ก็คือ มันเป็นค่า หน่วยของความเค็มที่ percent per อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละภาษาอังกฤษช่างมัน ก็ จริงๆเรื่องความเค็มเนี่ย การเลี้ยงปูมัน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าปูดำมันอยู่น้ำกร่อยได้ถูกไหม ถูกต้องมันอยู่น้ำกร่อยได้ก็จริงแต่ว่าการเจริญเติบโตมันจะสู้น้ำเค็มไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าจำเป็นจริงๆก็คือความเค็มที่กู เลี้ยงหรือว่าปูสามารถอยู่ได้ก็คือเอาที่เนียนๆเลยนะ ความเค็ม5ขึ้นไป5 ppt นะครับขึ้นไปแต่ถ้าเกิดจะให้สวยๆก็สักประมาณ 7 8 ขึ้นไปประมาณนั้นถ้าทำได้นะ ก็เรื่องความเค็ม มันมีบางคนที่ ไม่มีน้ำเค็มนะฮะ ต้องไปขนน้ำเค็มมาอย่างเช่นกรุ๊ปในตอนนี้กรุ๊ปต้องขนน้ำเค็ม เราสามารถผสมได้ แต่ว่าผสมยังไง ไปดูคลิปต่อไป